สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะไปเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม เพื่อที่จะดูว่า price action ตอนนี้จะกลับมาเป็นของฝั่ง buy ได้หรือยังนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ถูกสร้างมาให้ความรู้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีบุคคลใดมาแอบอ้างว่ามาจากช่องนี้แล้วมาเรียกเก็บเงินจากพวกคุณ จงรู้ไว้ว่าเขาเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับช่องนี้เลย และอย่าไปหลงกลโอนเงินให้พวกเขา แต่ถ้าหากว่าอยากสนับสนุนสามารถสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกหน้าช่อง หรือสามารถที่จะให้ของขวัญ หรือสามารถที่จะไปอุดหนุนสินค้าในในตะกร้าหน้าช่องต่อๆก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรู้ไว้อย่างเดียวคือเรียนรู้ที่นี่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day นะครับ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน time frame day ล่าสุด time frame day เมื่อวานได้มีการกดตัวลงมาถูกไหมครับ หลังจากที่ได้มีการกดตัวลงมาอัดกดตัวลงมาหมดแท่งเกือบหมดแท่งเห็นไหมเลยรับถูกไหมครับ time frame day ได้มีการกดตัวลงมาเลยรับ ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ แต่เงื่อนไขใน time frame day ทำไม่ครบ เพราะ time frame day ได้มีการดึงไส้กลับก่อนถูกไหม แต่เวลาผมเคยบอกอยู่ในเงื่อนไขการออกออเดอร์แปดข้อ ในกรณีที่เราจะออกออเดอร์ทั้งที่มันยังมันยังไม่ครบยังไม่ครบแปดแปดข้อคือเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ นั่นคือจุดที่เราจะ buy ได้ เพื่อที่ว่าเรา buy เพื่อคาดหวังให้มันดึงไส้กลับ แล้วยกตัวขึ้นแทนหรือคาดหวังให้มันเรา sell แล้วมันก็ดึงไส้กลับแล้วกดตัวลงแทนถูกไหมครับ เพราะในบางกรณีกราฟจะไม่ได้มีการสร้าง price action การกลับตัว ให้เรา buy สวยๆได้ตลอดเวลาแต่บางครั้งมันคือการทุบแล้วมันก็ดึงไส้กลับหมดเลยถูกไหมอย่างเช่นแท่ง day แท่งนี้เมื่อวานได้มีการดึงไส้กลับหมดแท่งยกตัวขึ้นมาเป็นแท่งเขียว แล้วปิดแท่งเป็นแท่งเขียวได้ เท่ากับว่าเท่ากับว่าอะไรครับ เท่ากับว่า time frame day ได้สร้าง บี เอ buy แล้วมีการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ถึงรับไม่รอ buy เพิ่ม จากนั้นดึงไส้กลับแล้วก็ยกตัวขึ้นปิดเขียว แปลว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่มันจะสร้าง พี เอ buy ก็เป็นไปได้ เป็นการปรับฐานราคาของ พี เอ buy ใน time frame day ก็เป็นไปได้เห็นหรือยัง เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ เวลาเราเล่นเราเล่นตาม price action ถูกไหมเมื่อวานมากดตัวลงมาเนี่ยเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับที่เป็นรับ สี่พันสี่ร้อย เรา buy ได้หรือเปล่า buy ได้ครับ แล้วถ้ามันดึงไส้กลับสุดท้ายแล้ว เราก็จะมีไม้ไปเล่น ถูกไหมครับ ซึ่งไม้ที่จะเล่นเนี่ยหรือไม้ที่เราได้แล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทนได้แค่ไหน ถูกไหมถ้ามันเราทนไม่ให้มันยกตัวขึ้นมาขนาดนี้ได้สี่ห้าพันจุดเนี่ย เราก็ทนแล้วเราก็กำไรไปเลยคำโตๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราจะเล่นแค่ไหน เราจะรอแค่ไหนมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูเวลานั้นเวลานั้นมา เราอยากจะดูว่าเราจะถือไม้ run trend ได้นานแค่ไหน เราก็ต้องมาดูว่า จุดกลับตัวมันสร้างไหมหรือว่ากราฟมันดึงไส้กลับหมดแท่งไหมนั่นคือพฤติกรรมของกราฟที่เราจะต้องดูถูกไหมอย่างเช่นกรณีของ day เมื่อวานถ้าใครได้ไม้จากตรงนี้สวยๆเนี่ยหรืออย่างน้อยอย่างน้อยคือไส้เนี้ยประมาณ low ไส้ที่สี่สี่สองสี่ แล้วสุดท้ายกราฟดึงไส้กลับหมดแท่งแบบเนี้ยกำไรก็ประมาณอย่างน้อยอ่ะสี่ห้าพันจุดสี่พันกว่าจุด ก็ถือว่าคุ้มแล้วถูกไหมครับจะปิดก็ปิดได้เลย แล้วเท่ากับว่า time frame ตรงเนี้ยก็เหมือนจะสร้าง พี เอ buy ถูกไหม แปลว่าแท่งนี้วันนี้กดตัวลงมาถ้าไม่ชนรับไม่ชนรับนี้ก็ได้ไม่ชนรับนี้ก็ได้ แล้วอาจจะดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกก็ได้ เพราะว่าอะไรครับทำไมถึงเบรกได้ ตอนนี้พฤติกรรมกราฟจะมีอยู่สองอย่าง เราอย่าลืมว่ากราฟยังอยู่ในช่วงสามเหลี่ยมในสามเหลี่ยมมันคือการมันคือการ sideway การ sideway ในสามเหลี่ยมแปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะทำสองอย่างคือนี่คือจุดกลับตัวฝั่ง sell นี่ก็อาจจะเป็นจุดกลับตัวฝั่ง sell อีกที่หนึ่งก็ได้แปลว่ากราฟก็มีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาชนรับอีกรอบแล้วก็กดตัวลงมาก็เป็นไปได้ แต่ถ้าหากว่ากราฟจะวิ่งเป็นเทรนไปเลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือแท่งนี้จะต้องกดตัวลงมาเลยแล้วผ่านไส้อีกรอบแต่ไม่หลุด low ถ้าไม่หลุด low แล้วจากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้นชนต้านแล้วทำลายต้านได้ เบรกปิดอยู่เหนือต้านได้แปลว่า price action ฝั่ง buy นั้นกลับมาแข็งแรงแล้วพร้อมที่จะไปต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมแล้ว price action ก็ยังเป็นของฝั่ง buy อยู่แต่แค่ว่า มันจะสร้าง พี เอ ฝั่ง buy เพื่อที่จะวิ่งเป็นเทรนด์เมื่อไหร่ ถูกไหมครับ พี เอ ฝั่ง buy เพื่อที่จะวิ่งเป็นเทรนด์มันจะสร้างได้ก็ต่อเมื่ออย่างน้อยสุดมันต้องยกตัวขึ้นไปทำลายหนึ่งต้านเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาไม่ถึงรับเป็นการเคลียร์ volume ฝั่ง buy เราก็จึงจะ buy ถูกไหมครับนั่นคือการสร้าง พี เอ ฝั่ง buy ถูกไหม พี เอ buy ไม่ใช่แค่กดตัวลงไปสร้างจุดกลับตัว พี เอ buy คือการสร้างพฤติกรรมที่ส่งผลให้ราคาไปต่อได้ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า พี เอ ถูกไหมครับ พี เอ คือพฤติกรรมอะไรก็ช่างที่มันเป็นที่มันเป็นพฤติกรรมที่เรารู้ว่ามีสิทธิ์ที่จะส่งให้ราคาวิ่งไปต่อได้ ถูกไหมก็คือการทำลายแนวต้านในที่สุดทำลายแนวต้านแปลว่าอะไรครับมีการล่อ sell ที่แนวต้านแล้วยิ่งถ้าปิดอยู่เหนือแนวต้านได้ แปลว่ากราฟก็พร้อมที่จะไปต่อถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับเรารออะไรเรารอ พี เอ เรารออะไรเรารอ price action เรารอการ confirm ของกราฟจริงๆเราไม่ได้เล่นเพราะเราอยากเล่นเราไม่ได้เล่นเพราะ นึกอยากเปิดไหมก็เปิดเราไม่ได้อยู่ดีๆอยากจะออกออเดอร์ตรงไหนก็ออกถูกไหมครับ แล้วมันมีเหตุผลลึกๆว่าทำไมผมถึงให้พวกคุณรออยู่เสมอ พวกคุณลองใช้ใช้ใช้การจินตนาการดูนะลองจินตนาการดูนะ เป็นไปได้ไหมที่ทุกๆครั้งที่พวกคุณออกออเดอร์ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือสติคุณหายหมดเลย อ่าถ้าถ้าเป็นคนที่มีมีมีความรู้ในการเทรดแล้วนะผมไม่ว่านะ แต่แต่ผมให้พวกคุณลองจินตนาการหรือย้อนกลับไปดูว่า บางครั้งอ่ะทำไมเวลายังไม่ออกออเดอร์พวกคุณสามารถที่จะมีสติ สามารถที่จะตั้งสติได้ แล้วก็ค่อยๆวิเคราะห์เป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับถูกไหมแล้วเป็นลำดับเสร็จปุ๊บพวกคุณก็จะมีวิธีการแบบว่า มีวิธีการแบบว่า สามารถที่จะพูดกับตัวเองได้ด้วยว่าการมันทำหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วเราก็จะแบบเหมือนกับว่าอาจจะมีเงื่อนไขในหัวว่าถ้ากราฟมาถึงตรงนี้เรา buy ถ้ากราฟขึ้นไปถึงตรงนั้นเรา sell แต่ทำไม บางครั้งอ่ะพอเราวิเคราะห์วิเคราะห์ไปเรื่อยๆใช่ไหมเราสามารถที่จะมีสติได้ แต่ทีเนี้ยพอจังหวะที่เราเปิดกราฟปุ๊บเราเปิดออเดอร์ปุ๊บ สิ่งที่มันเป็นสติก่อนหน้านั้นหายหมดเลย ทำไม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คุณรู้ไหมทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากรู้พิมพ์บอกอยากรู้ แต่ถ้ารู้อยู่แล้วพิมพ์บอกรู้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ ถ้าใครรู้แล้วพิมพ์รู้แล้ว ผมจะได้รู้ว่ารู้จริง ๆ จะได้รู้ว่าเข้าใจอยู่แล้วว่าเนี่ยแหละคือพฤติกรรมมนุษย์ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเฉลยกัน สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเวลาเราออกออเดอร์ เวลาเราออกออเดอร์ ถ้าเราออกออเดอร์ด้วยการใช้หลักเหตุและผล เราจะมีอาการนี้น้อยลงเพราะอะไรครับ เวลาเราใช้หลักเหตุและผลหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเราเล่นปุ๊บ อาการเนี่ยอาการคำว่ากลัว หรืออาการที่ว่าเวลาเรามีออเดอร์ในมือเนี่ย เราจะไม่มีความ bias มันมีน้อยลงถูกไหมครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย แต่ส่วนใหญ่เวลาคนเขาออกออเดอร์นะครับ ถ้าเป็นคนที่ออกออเดอร์โดยการที่ไม่ได้ใช้หลักเหตุและผลใช้อารมณ์ หรือใช้ความ เชื่อว่ามันจะขึ้น เชื่อว่ามันจะลง พอต่อให้เขาจะวิเคราะห์มาดีแค่ไหนก็ช่าง แต่ถ้าเขาออกออเดอร์โดยที่แบบ เฮ้ย คาดหวังเองว่ามันจะต้องขึ้นถูกไหมเขาเขาอาจจะวิเคราะห์มาดีแล้วก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว เขาจะวิเคราะห์มาดีแต่สุดท้ายแล้วเขาเลือกที่จะเชื่อว่ากราฟจะขึ้น มันต้องขึ้นแน่ๆแล้วเขา buy พอจังหวะที่เขา buy เนี่ย เหตุผลในการ buy ของเขาคือเขาเชื่อว่ามันจะขึ้น เขาไม่ได้วิเคราะห์ว่ามันจะขึ้น ใช่ไหมพอเขาเชื่อว่ามันจะขึ้นแล้วเขา buy สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาคือ bias ในหัว หรือเขาเรียกว่าความลำเอียงในหัวมันเกิดขึ้นว่า เราออกออเดอร์ฝั่ง buy กราฟจะต้องขึ้น แล้วเขาจะพยายาม พยายามคาดหวัง พยายามภาวนาเหมือนประมาณว่าพยายามพยายามที่จะคาดหวังและภาวนาให้กราฟขึ้น มากกว่าลง ถูกไหมแล้วเขาจะมีความลำเอียงแล้วว่ามันต้องขึ้นสิ มันจะต้องขึ้น มันกดตัวลงไปแค่ไหน มันก็จะต้องกลับตัว ถูกไหมครับ คุณสังเกตไหมเวลาคุณโดนลากเนี่ยฟังฟังฟังสมมติว่าคุณ buy แล้วคุณโดนลาก คุณจะพยายามภาวนาในหัวให้ได้เลย คุณจะพยายามคิดให้ได้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็กลับตัว เดี๋ยวมันก็กลับตัว ยิ่งกราฟทุบคุณก็ยิ่งคิดเลยว่าเดี๋ยวมันก็กลับตัว ถูกไหมครับ ยิ่งคุณคนบางคนเนี่ย ไปออกออเดอร์เพิ่มเพราะเชื่อว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็กลับตัวเพราะอะไรครับ คุณ bias คือคุณลำเอียงไปฝั่งนั้นแล้ว พอคุณลำเอียงไปฝั่งนั้น แล้วคุณคิดแต่ว่าเดี๋ยวมันก็กลับตัวเดี๋ยวมันก็กลับตัวแต่สุดท้ายมันไม่กลับตัว มันกดตัวลงอีก มันกดตัวลงอีก คุณก็ไม่มีสติที่จะไปคิดเลยว่า มันได้สร้าง price action หรือ พี เอ ฝั่ง sell แล้ว มันได้ทำลายแนวรับสำคัญแล้ว มันก็พร้อมลงต่อแล้ว แต่คุณไม่ได้คิดเลยว่า เฮ้ย กราฟมันกำลังเปลี่ยนทางหรือเปล่า คุณไม่ได้คิดเลยว่ากราฟมันกำลังทำอะไรที่มันแตกต่างหรือเปล่า คุณไม่ได้เอาสติมาตั้ง ถูกไหม เพราะว่าคุณพยายามที่จะถือไม้อยู่ เพราะว่าคุณเชื่อว่า คุณถือฝั่ง buy อยู่ ยังไงมันต้องกลับมา แต่สุดท้ายแล้วกราฟมันกินคุณไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ ลากคุณไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วพอร์ตก็แตก รู้ไหมเหตุผลอันเนี้ยมันเป็นเพราะว่า เวลาเราออกออเดอร์ทำไมผมถึงพูดย้ำนักย้ำหนาว่าให้รอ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 ให้ได้ออเดอร์ที่ดีที่สุด เพราะว่าเวลาคุณได้ออเดอร์ที่ดีที่สุด ผมถึงพูดไว้ไว้ใช่ไหมว่า เวลาเราได้ออเดอร์ที่ดีที่สุดจากการที่สร้าง price action การกลับตัวย่อลงมาไม่ถึงรับแล้วเรา buy เสร็จปุ๊บแล้วมันแทบจะกำไรเลย หรือไม่ก็ภายในอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วกำไรเลย มันทำให้คุณไม่ต้องมาเจอสภาวะจิตตกแบบนี้ มันทำให้คุณไม่ต้องมามาอยู่ในสภาวะลำเอียงกับกราฟแบบนี้ ถูกไหม ถ้าคุณออกออเดอร์ในจุดที่มันดี ออกปุ๊บอีกแป๊บหนึ่งมันกำไรปั๊บ คุณไม่ต้องมาอยู่ในสภาวะจิตตกเลย ถูกไหมครับ เพราะว่าสภาวะจิตตกนี้คือสภาวะที่ เวลาคุณ buy คุณก็หวังให้กราฟกลับขึ้นไป เวลาคุณ buy แล้วยิ่งถ้าคุณถัวไปเรื่อยๆเนี่ย คุณยิ่งคาดหวังว่ากราฟจะต้องกลับขึ้นไป แล้วสุดท้ายกราฟไม่กลับขึ้นไป สุดท้ายคุณก็แพ้ แล้วแล้วพวกคุณทุกๆคนเป็นหมดเลย ในระยะแรกทุกๆคนเป็นหมด คุณออกออเดอร์ฝั่งไหน คุณเชื่อว่ากราฟจะกลับ และยิ่งคุณถัว คุณยิ่งเชื่อว่ากราฟจะกลับ แต่สุดท้ายกราฟมันไม่กลับ มันทุบลงมาเรื่อยๆ พอร์ตคุณก็ล้าง ถ้าพอร์ตไม่ล้างคุณก็ต้อง cut แบบเปอร์เซ็นต์สูงมาก ถูกไหมครับ ถ้าใครเจอประสบหรือปัญเจอประสบปัญหาแบบนี้มาตลอด พิมพ์ว่าประสบ พิมพ์ว่าประสบมาแล้ว พิมพ์พิมพ์ว่าเจอมาแล้ว เพราะว่าผมรู้ว่าพวกคุณอ่ะ ทุกคนก็เป็น ผมในระยะแรกๆผมก็เป็น ทำไมเวลาเราออกออเดอร์ฝั่งไหน เราจะพยายามเยื่อเข้าข้างตัวเองเสมอเลยว่าเดี๋ยวมันก็กลับตัว เรา buy เนี่ยถัวไปแล้วถัวไปอีก เดี๋ยวมันก็กลับตัว สุดท้ายมันไม่กลับตัวมันทุบกว่าเดิม มันทำลายแนวรับสำคัญได้ มันยกตัวขึ้นเคลียร์เสร็จมันทุบต่อ ไหนอะกลับตัว มันไม่กลับตัวแล้วถูกไหมครับ เพราะอะไรล่ะ มันไม่กลับตัวเพราะอะไร มันไม่กลับตัวเพราะว่ากราฟอะมันพร้อมที่จะลงอยู่แล้ว แต่เราไปแค่ไปเชื่อว่ามันจะขึ้น ถูกไหม แล้วเวลาเราเจอเราก็จะเป็นแบบนี้ไง ถูกไหมครับ สมมุตินะ ย่อตัวลงมาเรา buy ยกตัวขึ้นมาเราเชื่อว่ามันจะกลับตัว เราไม่แก้ปัญหาแล้วเราไม่ดูเราไม่ดู price action เพราะเราดูไม่เป็นบางทีเราเรายังดูไม่เป็นก็ได้ถูกไหมครับ แล้วหนำซ้ำเราออกด้วยเหตุและผล เราก็จะเชื่อแต่ว่ามันจะขึ้น พอกราฟกดตัวลงมาใหม่ เอ้าทำไมไม่รู้ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกลับตัว buy เพิ่มถูกไหมมันก็ทำท่าขึ้นหน่อยนึง นี่ไงกลับตัวแล้ว ไม่ได้แก้ปัญหา บางครั้งไม่ได้แก้ปัญหาด้วย ไม่ได้เอาไม้ล่างไปแก้ไม้บนด้วย ไม่รู้ทำอะไรไม่เป็น เสร็จปุ๊บกราฟกดตัวลงมาอีก เอ้าทำไมล่ะ แล้วกดตัวลงมาสมมุติว่ามันกดตัวลงมาชน สี่พันสี่ร้อย แล้ว สมมุตินะ Buy เพิ่ม buy เพิ่ม แล้วพอมันขึ้นมาหน่อยนึงนี่ไงจะกลับตัวแล้ว จะกลับตัวแล้วเห็นไหมหวังคาดหวังอย่างเดียวเลยภาวนาอย่างเดียวลำเอียงอย่างเดียวเลยว่ามันจะกลับตัวแล้ว ขึ้นมาอีกหน่อยนึงทุบลงมาอีก buy เพิ่ม เห็นหรือยังว่าการโดนล่อ buy มันเป็นยังไงเนี่ยคือการโดนล่อ buy ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงโดนล่อ buy ล่ะแล้วทำไมถึงผมถึงไม่ให้พวกคุณโดนล่อ buy เพราะว่าผมกลัวว่าพวกคุณจะมีสภาวะแบบนี้เวลาคุณโดนล่อ buy คุณจะพยายามเชื่อว่าเดี๋ยวกราฟจะต้องกลับตัว คุณจะไม่เปลี่ยนความคิดคุณจะลำเอียงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอะไรครับตอนออกออเดอร์คุณก็ไม่ได้ใช้สติในการออกออเดอร์ ถูกไหมคุณใช้หลักคุณใช้อารมณ์คุณไม่ได้ใช้เหตุและผลถ้าคุณใช้เหตุและผลนะอาการอาการของการที่คุณจะเป็นแบบนี้มันจะน้อยลงนะมันไม่ได้ไม่เป็นนะมันน้อยลง เพราะว่ายังไงยังไงเวลาเราออกมีออเดอร์ฝั่งไหนเราเรายังไงก็อยากให้กราฟกลับมา แต่แค่บางครั้งกราฟมันไม่กลับมาครับ มันก็ล่อ buy แบบนี้แหละเพราะว่ามันรู้พฤติกรรมมนุษย์ไง เพราะพฤติกรรมมนุษย์เชื่อว่าเดี๋ยวกราฟจะต้องกลับตัวก็จะ buy อย่างเงี้ยแหละ buy อย่างเงี้ยแหละ buy อย่างเงี้ยแหละสุดท้ายมันไม่กลับมาให้คุณ มันยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วมันก็ทุบยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วมันก็ทุบยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วมันก็ทุบ สุดท้ายแล้วพอคุณล้างพอร์ตกราฟก็สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ได้ ถูกไหม แล้วไอ้คนที่รอไม่ได้เนี่ยไล่ buy มาเนี่ยโดนทุบจนยับหมดแล้ว ส่วนคนที่ buy จากการที่กราฟสร้างจุดกลับตัวเสร็จปุ๊บย่อตัวลงมาไม่ถึงรับ buy คุณจำเป็นที่จะต้องมาเจอพฤติกรรมแบบนี้ไหมว่าคุณจะต้องลำเอียงว่ากราฟจะต้องขึ้นคุณจะต้องมานั่ง buy จากกราฟไหมคาดหวังกับกราฟไหมไม่จำเป็นเพราะว่าอะไรครับสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ย่อตัวลงมาไม่ถึงรับคุณ buy ปุ๊บมันถ้ามันยกตัวขึ้นเมื่อไหร่ คุณรู้แล้วคุณกำไรถ้ามันกดตัวลงมาชนรับชน low ไส้เมื่อไหร่คุณก็แค่ cut ทิ้งไม่ต้องเล่นต่อ ถูกไหมแล้วก็รอหาไม้ใหม่ รอให้มันสร้างจุดกลับตัวใหม่แล้วก็เล่น ถูกไหมครับ แต่อันนี้คือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะโดนล่อ buy ล่อ buy ล่อ buy แล้วก็ในระหว่างที่โดนล่อจะพยายามเชื่อว่ากราฟจะต้องกลับตัวทุกๆครั้ง ทุกๆครั้งที่ทุบลงมาเดี๋ยวกลับตัวแน่นอนเดี๋ยวกลับตัวแน่นอนสุดท้ายล้างพอร์ต ส่วนคนที่รอเป็นเหมือนที่ผมบอกตามทฤษฎีที่ผมบอก สร้างจุดกลับตัวยกตัวขึ้นทำลายต้านกดตัวลงมาไม่ถึงรับ buy แล้วถ้าไม้นั้นเป็นไม้ที่ดีแล้วมันพร้อมที่จะขึ้นต่อเนี่ยมันก็จะเริ่มดึงไส้กลับสร้างจุดกลับตัวปรับฐานราคาแล้วยกตัวขึ้นในที่สุด แล้วก็กำไรเลย แล้วก็ไม่ต้องมาอยู่ในสภาสภาวะแบบว่าต้องมาแบบ โดนล่อ buy ต้องมาอยู่ในสภาวะแบบต้องมาคาดหวังว่ากราฟจะต้องกลับตัวต้องมาโดน ล่อ buy จนแบบ เฮ้ยยังไงมันก็ต้องขึ้นดิวะ ถูกไหมมันไม่ใช่ ถ้าคุณเล่นแบบนี้คุณเล่นโดยการคาดหวังคุณไม่ได้เล่นโดยการโดยข้อมูลคุณไม่ได้เล่นโดยสถิติคุณไม่ได้เล่นโดยการวิเคราะห์คุณเล่นโดยการที่คุณหวังไม่ต่างอะไรจากไม่ต่างอะไรจากคุณกำลังภาวนาคุณเข้าใจไหมให้มันขึ้นแต่สุดท้ายแล้วอะกราฟมันไม่ได้ขึ้นตามความภาวนา กราฟมันขึ้นตามอะไรครับมันขึ้นตามพฤติกรรมมนุษย์มันขึ้นตามพฤติกรรมเจ้า ถูกไหมครับ ทุกๆครั้งที่มันขึ้นทุกครั้งที่มันลงมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมมนุษย์แหละเจ้าว่ามนุษย์กำลังทำอะไร ว่าเทรดเดอร์ทั่วไปกำลังทำอะไรเจ้ากำลังทำอะไร ถ้าไม่มีใครทำอะไรกราฟมันก็ไม่วิ่งสิครับ เพราะว่าอะไรครับกราฟวิ่งด้วย player time frame แล้ว volume player คืออะไรผู้เล่น เรานี่ไง เจ้านี่ไง ธนาคารนี่ไง ถูกไหม time frame คืออะไร time frame คือหลักช่วงเวลา volume คืออะไร คือปริมาณการซื้อขาย เราซื้อขายเท่าไหร่ในช่วงเวลานั้นๆ เราเปิดออเดอร์รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ เจ้าเปิดออเดอร์รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ในเวลานั้นๆ ให้กราฟมันบินให้กราฟมันทุบ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ เวลาเราจะเล่นอะไรอ่ะ เราเล่นโดยการที่เราใจเย็นๆ ค่อยๆเล่น ถูกไหม เราไม่ต้องไปรีบ เราทำอะไรเราใจเย็นๆ เราค่อยๆทำ เนี่ยแหละคือเหตุผลที่ผมย้ำเสมอว่าให้นั่งทับมือไว้ รอให้เป็น เย็นให้พอ สุดท้ายคุณจะได้ออเดอร์ที่ดี โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งเครียดมานั่ง bias ว่ากลับตัวแน่นอน กลับตัวแน่นอน กลับตัวแน่นอน คุณมานั่งลุ้นอย่างเงี้ย เมื่อไหร่คุณจะชนะ แทนที่คุณจะลุ้นให้ได้ไหมแทนที่คุณจะลุ้นว่าตัวเองอ่ะจะได้ไม้ที่ดีเมื่อไหร่ ลุ้นว่าตัวเองเนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมีไม้กดตัวลงมาที่ดีให้เราเล่น อันนั้นตัวอันนั้นถูกไหมอันนี้ time frame day ผมมีแค่นี้นะ ผมจะย่อลงไปใน time frame เอช โฟร์ แทนที่ตัวคุณเองจะมาลุ้นว่าคุณจะไม้ที่คุณจะมีไม้ที่ดีมาเล่นเมื่อไหร่ คุณนั่งก็มานั่งลุ้นว่ากราฟจะกลับตัวเมื่อไหร่ คุณคิดว่าอันไหนมีความเป็นไปได้มากกว่า ถ้าคุณลุ้นว่าตัวเองอ่ะจะได้ไม้ที่ดีเมื่อไหร่แปลว่าคุณกำลังเฮ้ย วันนี้จะวิเคราะห์ให้ดีเว้ยถ้าไม้มันถ้ามันมีการกดตัวลงมา เราจะมีเราจะมีไม้ที่ดีไปเล่น เรานี้เราจะวิเคราะห์ให้ดีที่สุด แต่ถ้าคุณมานั่งลุ้นว่ากราฟจะกลับตัวเมื่อไหร่แล้วคุณจะรู้เหรอว่ากราฟจะกลับตัวเมื่อไหร่คุณไม่รู้ คุณไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ากราฟจะกลับตัวเมื่อไหร่ ถูกไหมคุณไม่สามารถที่บังคับกราฟได้ เพราะกราฟมันไม่ได้เชื่อฟังคุณกราฟไม่ได้เชื่อฟังแม้กระทั่งเจ้า ถูกไหมครับ จะกราฟเขาเชื่อฟังปริมาณการซื้อขาย ถ้าเจ้ามีทุนมากพอเจ้าก็สามารถขยับกราฟได้ ถ้าคุณมีทุนมากพอคุณก็สามารถขยับกราฟได้ คุณลองคุณลองไปเทรดโดยที่คุณเทรดกับ แอล พี โดยตรง แล้วคุณเปิดออเดอร์ครั้งละพันหลอตหมื่นหลอตดิ ถูกไหมถ้าคุณทำอย่างนั้นได้อะกราฟขยับแน่นอน แค่ออเดอร์คุณคนเดียวอะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คุณกำลังขอให้มันทำอะไร มันขึ้นอยู่กับว่าพฤติกรรมคนกำลังทำอะไร แล้วเรามีหน้าที่มามาศึกษามาเจาะลึกมาแกะ มาแกะสลัก พฤติกรรมคนพฤติกรรมมนุษย์พฤติกรรมเจ้า แล้วเราเล่นตามนั้น เราเล่นตามนั้นไม่ได้ไปเราเล่นไปโดนล่อ buy ตามคนอื่นนี่ เราเล่นตามนั้นคือหมายถึงว่าเราไหลไปกับน้ำ กราฟกำลังทำอะไร กราฟทำอะไรเสร็จแล้ว แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อ ถูกไหม แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน time frame เอช โฟร์ กัน สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน time frame เอช โฟร์ เอช โฟร์ ได้มีการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy แล้วถูกไหมครับ หลังจากที่ได้มีการกดตัวลงมาเนาะ จริงๆแล้วตอนที่มันกดตัวลงมาเนี่ยมันได้มีการกดตัวลงมาทำ low แล้วถูกไหมครับ ทะลุ low ไส้แล้วจากนั้นมันดันดึงไส้กลับ แล้วก็มาสร้าง พี เอ buy ตรงนี้กดยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ จังหวะที่มันยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ตรงนี้ ตอนมันย่อลงมาไม่ถึงรับตรงนี้เป็นจุดที่เรา buy ได้ครับ แต่ แต่เรา buy เราก็ต้องระวังถูกไหมเพราะผมก็พูดไว้เสมอว่า ถ้ามันยังถ้ามันยังไม่ได้ทำลายต้านจุดกลับตัวเนี่ย การทำลายแค่ต้านต้านอย่างเงี้ย ต้านเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันถือว่ามันยังอันตรายอยู่ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับ แต่สุดท้ายก็กำไรนะถ้าคุณเล่นอ่ะ เห็นไหมที่มันย่อลงมาทำไส้ดึงไส้กลับ เปิดแท่งใหม่มามันก็เบรกให้กำไร แต่ แต่ในกรณีอย่างเงี้ย เวลาเราเล่นเราก็ต้องรู้ด้วยว่า ในกรณีที่มันยังไม่ได้มีการทำลายแนวต้านจุดกลับตัว แล้วมันย่อลงมาแล้วเรา buy เนี่ย มันมีโอกาสเสี่ยงอยู่ถูกไหมมันเล่นได้มันเล่นได้มันไม่ผิด แต่มันมีโอกาสเสี่ยงอยู่ ว่ามันอาจจะกดตัวลงมาแล้วมันทำลายแนวรับ เพราะว่ามันก็จะสร้างแนวต้านต่ำลงถูกไหม แล้วก็สร้างแนวรับต่ำลงแปลว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาทำลายแนวรับ แต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าเรา buy แล้วมันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วมันทำลายต้านจุดกลับตัวนี้ ก็แปลว่าดี ก็แปลว่ากราฟก็พร้อมขึ้นต่อ แต่ตอนเนี้ยแท่งเนี้ยไอ้แท่งเนี้ยไอ้แท่งตอนตีสามเนี่ย ได้มีการทำลายต้านจุดกลับตัวแล้วจริง แล้วแท่งตอนเจ็ดโมงที่เพิ่งเปิดเนี่ยกำลังกดตัวลงมา ทีนี้แท่งตอนเจ็ดโมงเนี่ยกำลังกดตัวลงมาใช่ไหมจังหวะเนี้ยเรา buy ได้ไหมครับเรา buy ได้ครับ จังหวะเนี้ยเรา buy ได้ไม่ผิด เพราะว่ากราฟกำลังกดตัวลงมาแล้วถูกไหมแล้วกดตัวลงมาแล้วถึงไส้แต่ไม่ถึงรับ อ่าเรา buy ได้ แต่ทีเนี้ยเรา buy เสร็จปุ๊บเนี่ยมันถ้ามันเด้งแล้วมันกดตัวลงมาต่อแปลว่าครั้งต่อไปมันก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งมาหาไส้นี้ แปลว่าถ้าตอนนี้เราจะไม่ buy ที่ไส้นี้เราก็มารอ buy ที่ไส้นี้หรือใกล้ๆไส้นี้ถูกไหมเนี่ยไส้เนี้ยหายไส้เนี้ย แล้วท้ายที่สุดแล้วถ้ามันมีการเด้งที่ไส้นี้แล้วมันกดตัวลงมาต่อมาชนแนวรับ อันนี้ต้องระวังต้องระวังอะไรครับ ต้องระวังการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ณที่นี้ที่สำเร็จและสมบูรณ์เพราะอะไรครับ กราฟอาจจะเป็นการทุบลงมายกตัวขึ้นเคลียร์เห็นไหมยกตัวขึ้นล่อ sell แล้วเคลียร์ volume ฝั่ง sell จากนั้นก็สร้างจุดกลับตัวใหม่แล้วก็กดตัวลงมาไล่ชนรับ ไล่ชนรับแปลว่าอะไรครับ ไล่ชนรับแปลว่ากำลังล่อ buy เข้าใจได้ยัง เห็นไหมครับ เวลาเราดูพฤติกรรมกราฟเราไม่ได้ดูแค่ผิวเผินเราไม่ได้ดูแค่ชั้นสองชั้นนะผมดูล่วงหน้าให้คุณเป็นสิบชั้นก็ได้ ถูกไหมที่ผ่านมาผมก็วาดกราฟให้พวกคุณเห็นด้วย ผมไม่ได้อยู่ดีๆก็มานั่งพูด ผมไม่ได้อยู่ดีๆก็มาแพร่ม ผมว่าเล่าวาดให้คุณเห็นด้วยว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกราฟมีสิทธิ์ที่จะทำอะไร ถูกไหมครับ แม้กระทั่งกราฟเนี่ยที่จะที่จะที่จะสร้างจุดกลับเนี่ยแม้กระทั่งกราฟที่จะยกตัวกดตัวลงมายกตัวขึ้นเคลียร์กดตัวลงมา ผมก็วาดให้พวกคุณก่อนหน้านี้แล้ว ถูกไหม ถ้าพวกคุณได้มีการแคปภาพแล้วเอาไปวาดตามก่อน แล้วก็ดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเล่นตามพฤติกรรม ยังไงพวกคุณก็ได้กำไรกับกราฟชุดนี้ ถูกไหมครับ เพราะเราเล่นอะไรเราเล่น price action ถูกไหม เรารอจังหวะที่ดี เรารอจังหวะที่ใช่เราค่อยเข้าออเดอร์ เราไม่ได้อยู่ดีอยากเล่นก็เล่นเนาะ นะครับ ในกราฟชุดนี้ผมจะวาดให้เห็นอย่างหนึ่งตรงนี้คือได้มีการทำลายแนวต้านแล้วแปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาถูกไหม แล้วเดี๋ยวก็จะดึงไส้กลับยกตัวขึ้นทำลายต้าน ก็ประมาณนี้ แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็เบรกนี่คือกรณีที่กราฟจะวิ่งเป็นเทรนด์ แต่ถ้ากราฟจะยังไม่วิ่งเป็นเทรนด์และจะยัง sideway อยู่ในสามเหลี่ยมเพราะว่าเรายังจำไว้เสมอว่ากราฟยังอยู่ในช่วงสามเหลี่ยมอยู่ แปลว่าการอยู่ในช่วงสามเหลี่ยมแปลว่ากราฟก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาทำลายแนวรับแบบนี้ถูกไหมแล้วก็กดตัวลงยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วก็กดตัวลงแบบนี้แล้วก็มาสร้างจุดกลับตัวใหม่แล้วก็นี่แล้วก็ทำแบบนี้ ถูกไหมครับจากนั้นก็กดตัวลงมาใหม่แบบนี้ นี่คือสิ่งที่กราฟมีสิทธิ์ที่จะทำถูกไหมแต่จริงๆแล้วใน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 ภาพย่อยมันก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมแต่ในภาพใหญ่อะกราฟมันก็แค่ทำแบบนี้ไง กดตัวลงมาถูกไหมครับ เคลียร์ ถูกไหมแล้วก็กดตัวลงต่อประมาณนี้เห็นหรือยังเวลาเรามองภาพใหญ่เรามองภาพเล็กเรามองภาพใหญ่ให้ออกด้วยว่ากราฟกำลังทำอะไรอยู่ถูกไหมครับ อย่างอันเนี้ย ภาพใหญ่มันก็คือแบบนี้ถูกไหม แต่ภาพเล็กอ่ะภาพเล็กจากจากข้างบนเนี่ยมันก็คือหนึ่ง สอง สามถูกไหมครับ แล้วตรงนี้อาจจะเป็นการสร้าง พี เอ ฝั่ง buy ถูกไหมอ่าก็คือทำลายทำลายครับทำลายแนวต้านจุดกลับตัวเป็นการสร้าง พี เอ ฝั่ง buy ถูกไหมครับถ้ามันย่อลงมาไม่ถึงรับ มันก็พร้อมที่จะขึ้นต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันย่อลงแล้วลงมาแล้วมันชนรับมันเริ่มล่อ buy แล้วแล้วมันยิ่งถ้าหนำซ้ำมัน sideway ลงมาหาแนวรับแปลว่ากราฟก็พร้อมที่จะลงเรื่อยๆถ้ากราฟพร้อมที่จะลงเรื่อยๆแปลว่าเดี๋ยวมันก็ต้องกดตัวลงมาทำลายแนวรับในที่สุด ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองในภาพย่อยมันก็คือการกดตัวลงมาเคลียร์กดตัวลงมาเคลียร์แล้วก็เบรกขึ้นไปถูกไหมถ้าเรามองในภาพใหญ่ มันก็คือแค่เป็นการ เป็นการทำอะไรครับ กดตัวลงมาเคลียร์ไอ้กดตัวลงมาล่อ buy แล้วเคลียร์ volume ฝั่ง buy ยกตัวขึ้นมาเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้านจากนั้นก็ทุบลงมาต่อ ไอ้นี้ก็เป็นไปได้ เห็นไหมครับเวลาเรามองเรามองล่วงหน้าแบบนี้ให้เข้าใจให้รู้ถ้าคุณมองล่วงหน้าแบบนี้ได้เมื่อไหร่เชื่อผมว่าคุณจะเทรดดีขึ้นเพราะคุณจะมองเห็นภาพล่วงหน้าไว้นิดนึง ว่ากราฟมีโอกาสทำอะไร มันไม่ได้ทำตามเราร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆหรอกแต่เราเชื่อว่าในการสร้างภาพของกราฟมันจะมีโอกาสทำแบบนั้นแบบนี้บ้าง คิดไว้ก่อนมันจะมีทั้งสองสาม pattern เพราะเวลาเราคิดแผนเราก็ไม่ได้คิดแค่แผนหนึ่ง เราคิดแผนสองสามสี่ห้าหก ถูกไหมกราฟก็เหมือนกันคิดล่วงหน้าไว้ก่อนอะไรจะเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นไปตามพฤติแผนหนึ่งเราก็เล่นตามแผนหนึ่งถ้าถ้ามันเป็นมันมันไม่เป็นไปตามแผนหนึ่งมันวิ่งไปหาแผนสองเราก็เล่นตามแผนสองถูกไหม แผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่แผนห้าแผนหกคืออะไรคือการที่เราตั้ง buy limit จำจุดต่างๆถูกหรือเปล่า เราตั้ง buy limit ตามจุดต่างๆเพราะอะไรครับมันคือแผนหนึ่งสองสามสี่ห้า มันมันกดตัวลงมาไม่ทำลายหนึ่งรับ นั่นคือแผนหนึ่งมันกดตัวลงมาทำลายรับแล้วกดตัวลงมาอีกหาไส้อีกนั่นคือแผนที่สองถูกไหมครับทะลุไส้มาหารับต่อไปแผนที่สาม ถูกไหมนั่นคือแผน ถูกไหมครับ ถูกไหมครับเห็นไหมถ้ามันกดตัวลงมาเนี่ยนี่คือแผนหนึ่ง buy กดตัวลงมาชนรับผ่านไส้อีกนี่คือแผนที่สอง กดตัวลงมาอีกชนรับอีกผ่านไส้นี้นี่คือแผนที่สาม ถูกไหม แผนที่สามเสร็จปุ๊บ ในในแผนหนึ่งสองสามก็จะมีแผนซ้อนแผนอีกว่า ในกรณีที่กราฟกดตัวลงมาแล้วเลยรับผ่านไส้เรามา buy ที่ตรงนี้ซ้อนแผนด้วยการทำอะไรครับแผนย่อยในหนึ่งสองสามคืออะไรถ้ามันมีการยกตัวขึ้นให้เราเอาไม้นี้ไปแก้ไม้บนแล้วก็เอานี้ไปแก้ไม้บนแล้วก็ออกออเดอร์ตรงกลาง ถูกไหมนี่คือแผนซ้อนแผน แล้วเสร็จปุ๊บมันกดตัวลงมาต่อชนรับผ่านไส้นี้เราก็ buy ที่ไส้นี้ ถ้ามันมีจังหวะยกตัวขึ้นดึงไส้กลับ แล้วเรารู้ว่ามันมีโอกาสที่จะไม่กลับไปถึงออเดอร์ แต่เรามีจังหวะให้เอาไม้ล่างไปเคลียร์ไม้บน แล้วก็ไม้ล่างไปแก้ไม้บนโดยเปิดเปิดไม้ใหม่ตรงกลาง นั่นคือการหาค่าเฉลี่ยถูกไหมครับ หา entry price แล้วสุดท้ายแล้วพอมันทุบลงมาอีก เราก็มีแผนต่อไปอีก แผนที่สี่ แล้วแผนย่อยของแผนที่สี่คืออะไร คือการเอาไม้ที่สี่มาแก้ไม้ที่สองที่สามที่เราค่อยๆทำให้ entry price มันต่ำลงต่ำลงไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ลดหลอดในตัว แล้วก็แก้ไม้ในตัว จนสุดท้ายแล้วเรามีไม้ที่ดีที่สุด ตอนนี้มันจะกลับตัว นี่คือวิธีการแก้ปัญหา นี่คือแผน แล้วในแผนก็จะมีแผนซ้อนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนไปเรื่อยๆอีก เวลาเราทำแบบนี้ได้เมื่อไหร่ รู้ไหมครับว่าการเทรดของคุณอะโอกาสจะล้างพอร์ตมียากมาก เพราะท้ายที่สุดแล้วคุณจะล้างพอร์ตได้ยังไง คุณรู้วิธีแก้ปัญหา คุณโดนลากไม้ buy แล้วคุณรู้ว่าคุณแพ้ฝั่ง buy ถ้าคุณไม่ cut คุณก็แค่ hedge แต่ถามว่าถ้าคุณไม่รู้จักที่จะ hedge ให้ถูกวิธีอ่ะ คุณ hedge ยังไงคุณก็แพ้ ผมถึงไม่พยายามที่จะสอนให้พวกคุณ hedge มาตลอด ถ้าไม่จำเป็น แต่ถ้าคุณรู้คุณเข้าใจ คุณจะ hedge ในจุดที่มันใช่ คุณจะ hedge ในจุดที่มันจะทำให้คุณปลอดภัย แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็จะกลับมาชนะ แล้วคุณมีอะไรที่ต้องกลัวเหรอ ไม่มี ถูกไหม เพราะท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะกลับมาชนะอยู่ดี ถูกไหมครับ เนาะ ประมาณนี้ใน time frame เอช โฟร์ นะครับ ใน time frame เอช วัน แถมให้นิดนึง นิดเดียว นิดเดียวพอ ใน time frame เอช วัน ตอนนี้ ตอนแรกกราฟที่ได้ยกตัวขึ้นได้มีการสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ใช่ไหม จากการที่เนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็นการสร้าง พี เอ buy นั่นแหละ แล้วยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ ถ้าเราเล่นใน เอช วัน ตอนนี้มันทำลายต้านนี้ได้ถูกไหมครับ มันวิ่งขึ้นมาปิดอยู่ใกล้ๆต้านนี้ ย่อลงมาทำไส้แต่ไม่ถึงรับเราก็ buy ถูกไหม จังหวะที่มันขึ้นก็กำไรไปก็แล้วไป แล้วมันขึ้นเสร็จปุ๊บมันมีการย่อลงมาใหม่เรา buy มันยกตัวขึ้นเราก็กำไรก็ไม่ก็ไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิด เราจะเล่นแล้วมันไม่ได้ผิดถ้าเราดูกราฟออก แต่ตอนนี้กราฟกำลังทำอะไรเราไม่รู้ อาจจะสร้าง พี เอ sell ก็ได้ ซึ่งตอนนี้เราจะ buy buy ได้ไหม buy ได้ครับ แต่แต่คุณ buy แล้วคุณคิดคุณคิดอะไร คุณคิดอะไรออกไหมว่า ตอนนี้กราฟอยู่ในช่วงกรอบสามเหลี่ยมบน ถ้าเราจะ buy ตอนนี้มันคุ้มที่จะเสี่ยงหรือเปล่า ถ้ามันลากลงมาเยอะล่ะ อ่า มันมันควรที่จะเล่นไหมเห็นไหมคุณก็ต้องมาคิดอีก เพราะว่าอะไรครับ มันมีกรอบสามเหลี่ยมที่ผมตีไว้ให้พวกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเล่นเนี่ย คุณก็ยังต้องรู้เลยว่ามันเล่นตรงไหนได้ มันเล่นตรงไหนไม่ได้ ถูกหรือไม่ เนาะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าหากว่าผมวันนี้ผมได้พูดล่วงเกินใคร ได้พูดไม่ดีบ้าง ผมก็กราบขออภัยนะที่นี้ แต่พวกคุณก็เข้าใจอยู่ว่าเจตนาผม ผมก็มีเจตนาแค่จะมาให้ความรู้ แค่จะมาแบ่งปันความรู้ แบ่งปันประสบการณ์ที่ผมมี เพื่อที่จะให้พวกคุณเทรดได้ดีขึ้น แพ้ในตลาดให้น้อยลง เอาเงินไปแจกตลาดให้น้อยลง พวกคุณก็จะได้ทำกำไรแล้วเอากำไรไปใช้ชีวิตได้สักที ถูกไหมครับ เจตนาผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพูดตรงๆ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอะไรครับ การที่ผมจะให้พวกคุณพัฒนาตัวเอง ผมจำเป็นที่ต้องพูดตรงๆ ผมจำเป็นที่ต้องพูดในความเป็นจริง ผมไม่สามารถที่จะมาปั้นคำสร้างคำพูดที่ดีได้ สร้างคำพูดที่สวยหรูได้ เพราะว่าอะไรครับ คำพูดที่สวยหรูมันไม่ได้มีไว้สำหรับการพัฒนา คนจะพัฒนาได้ต้องยอมรับความจริง คนจะพัฒนาได้ต้องยอมรับว่าเราผิดพลาดมาตลอด เราต้องเปลี่ยน เราต้องเริ่มใหม่ เราต้องเทรดให้ดีขึ้นนะครับ เราต้องไม่ปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยเราทำดีแล้ว ไม่เราต้องเราต้องยอมรับความจริงว่า วันนี้เราทำไม่ดีพรุ่งนี้จะทำดีขึ้น หรือออเดอร์นี้เราทำไม่ดีออเดอร์หน้าต้องดีขึ้นออเดอร์หน้าต้องคมขึ้นแม่นขึ้นเก่งขึ้น ถูกไหมนั่นคือวิธีที่เราจะพัฒนาตัวเองได้ แล้วนี่คือความจริงนะครับเนาะผมจะไม่มีคำพูดสวยหรูเพราะทุกอย่างผมเอาผมเอาความจริงมาพูดถูกไหมครับ แล้วถ้าใครที่ฟังคลิปผมมานานจะรู้จริงๆว่าผมก็หวังดี ผมปรารถนาดีกับพวกคุณผมถึงมานั่งให้ความรู้ผมมานั่งบ่นแล้วถามว่าผมอยากบ่นไหมผมก็ไม่ได้อยากบ่นแต่มันก็จำเป็นที่ต้องบ่นบ้างถูกไหมครับเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ